สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะยังคงไปติดตามสถานการณ์การรบในยูเครนกันอีกเช่นเคย ซึ่งการรบในพื้นที่ต่างๆจะมีความคืบหน้าอย่างไรกันบ้าง และนอกจากนี้ก็มีข่าวว่าทางการยูเครนยังคงจะได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากชาติยุโรปต่อไปและรายละเอียดในเนื้อหาข่าวจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกๆท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับการรบกันบริเวณด้านเหนือของยูเครนก็คือแถวแถวเมืองคูเปียนนั้นณปัจจุบันนี้กองทัพรัสเซียก็เริ่มที่จะลดปฏิบัติการลงเพราะว่าก่อนหน้านี้พวกเขาก็เคยส่งกองกำลังมาเป็นจำนวนมากเพื่อที่จะทลายแนวตั้งรับของยูเครนให้ได้อย่างไรก็ตามทางการของยูเครนนั้นก็สามารถจัดการกับกองทัพรัสเซียที่บุกเข้ามาได้เป็นอย่างดีซึ่งในปัจจุบันนี้กองทัพรัสเซียก็ทำการตั้งรับอยู่ในบริเวณพื้นที่ของตนแต่ว่าทางการของยูเครนนั้นก็พยายามที่จะระดมส่งโดรนเข้าไปโจมตีพวกเขาอย่างหนักไม่ว่าจะเป็นโดรนที่ติดระเบิดขนาดใหญ่เพื่อหวังสังหารหรือว่าหวังทำลายยานเกราะหรือแม้กระทั่งโดรนที่ติดระเบิดขนาดเล็กเพื่อหวังก่อกวนกองทหารรัสเซียให้ออกจากแนวตั้งรับของตนไปซึ่งกองทัพยูเครนก็สามารถทำตรงนี้ได้ดีนะครับและสามารถสังหารกองทหารรัสเซียได้จำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว ส่วนก่อนหน้านี้เหตุผลที่กองทัพรัสเซียบุกกองทัพยูเครนในบริเวณพื้นที่ของเมืองคูเปียนไม่เข้านั้นก็เป็นเพราะว่ายูเครนได้วางกำลังทหารที่มีประสบการณ์การรบสูงเอาไว้ปกป้องเมืองนี้ซึ่งกองทหารนี้ก็เป็นหน่วยรบพิเศษพวกเขาค่อนข้างที่จะมีอาวุธที่ทันสมัยโดยเฉพาะอาวุธต่อต้านรถถังส่วนบุคคลไม่ว่าจะเป็นจรวดแบบเจวลิน เอ็นรอหรือแม้กระทั่งแบบ เอ ที สี่ ส่วนการสอดแนมบนท้องฟ้านั้นพวกเขามีทั้งโดรนสอดแนมขนาดเล็กและขนาดกลางที่คอยทำการบินลาดตระเวนอยู่ตลอดเวลานอกจากนี้พวกเขายังมีการสนับสนุนจากอาวุธหนักในแนวหลังไม่ว่าจะเป็นระบบจรวดหลายลำกล้องแบบไฮมาร์ปืนใหญ่สนามแบบ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด หรือแม้กระทั่งปืนครกขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรที่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่วเอาไว้ยิงเป็นม่านกระสุนไม่ให้ยานเกราะรถถังของกองทัพรัสเซียสามารถเข้าถึงพวกเขาได้อย่างง่ายดายครับนอกจากนี้ในภาคพื้นดินนั้นยูเครนยังสามารถใช้โดรนออกไปวางกับระเบิดรถถังได้อีกด้วยจึงทำให้กองทัพรัสเซียนั้นทำการบุกได้ค่อนข้างยากและในบางคลิปแอดมินก็เคยเห็นนะครับว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้ส่งทั้งขบวนรถถังยานเกราะเข้ามาตีกองทัพยูเครนแต่ว่าก็ตีไม่เข้าจนทำให้ฐานราบนั้นต้องวิ่งหนีกลับไป อีกสักพักหนึ่งนะครับคุณผู้ชมผู้บัญชาการของกองทัพรัสเซียนั้นก็ได้ส่งแต่ทหารราบชุดเดิมให้กลับเข้ามารบใหม่เพราะว่าทำการรบแบบไม่สมศักดิ์ศรีแต่ผลที่ปรากฏออกมาก็คือทหารกลุ่มนั้นได้กลายเป็นเหยื่อของกระสุนปืนใหญ่ของทหารยูเครนไปเสียอย่างนั้นครับ ส่วนเมื่อวานนี้รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมยูเครนพร้อมด้วยนายทหารระดับสูงก็ได้เดินทางไปเยี่ยมเยือนทหารที่คูเปียนในบริเวณพื้นที่ของแนวหน้าเพื่อให้กำลังใจทหารของพวกเขานะครับการรบกันที่นี่ค่อนข้างที่จะดูเดือดในปัจจุบันนี้กองทัพยูเครนนั้นก็เริ่มที่จะได้เสริมแนวตั้งรับเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการขุดร่องคูเลตการสร้างฐานที่มั่นที่แข็งแรงและการวางลวดหนามสร้างฟันมังกรต่างๆครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูการรบกันบริเวณพื้นที่ของเมืองอาร์ดีอีฟกากันบ้างนะครับซึ่งการรบกันที่นี่การบุกทางด้านบนของเมืองของกองทัพรัสเซียนั้นก็ไม่สามารถประสบผลสำเร็จได้แต่ว่าวันนี้เรามีภาพการต่อสู้ระหว่างรถถังแบบ T เก้าสิบ กับยานเกราะแบบ เอ็ม สอง แบตเตอรี่ของยูเครนซึ่งต้องบอกว่านักรบของยูเครนระห่ำสุดๆไปเลยนะครับเพราะว่าพวกเขานั้นสามารถใช้ยานเกราะต่อสู้กับรถถังหนักได้โดยจะเห็นได้ว่าปืนขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตรของยานเกราะยูเครนนั้นพยายามที่จะยิงเข้าใส่รถถังของกองทัพรัสเซียอย่างต่อเนื่องจนทำให้รถถังแบบ T เก้าสิบ ของกองทัพรัสเซียถึงกับเสียศูนย์ไปเลยยูเครนนั้นได้อาศัยความคล่องของยานเกราะในการเคลื่อนที่หลบหลีกและทำการยิงเข้าใส่รถถังของกองทัพรัสเซียจนรถถังคันดังกล่าวนั้นน่าจะเกิดความเสียหายไม่น้อยนะครับรถถังคันนั้นพยายามที่จะหลบหนีและคอยปล่อยพลุแฟร์ออกมาและพยายามที่จะยิงสวนแต่ว่ามันก็ไม่เป็นผลจนสุดท้ายจะเห็นได้ว่าป้อมปืนรถถังคันดังกล่าวของกองทัพรัสเซียนั้นเกิดการเสียศูนย์อย่างหนักหมุนวนไปมาแบบไม่หยุดและสุดท้ายรถถังคันนั้นก็วิ่งไปชนต้นไม้และจอดลงในที่สุดครับถือว่าเป็นชัยชนะอย่างน่าเหลือเชื่อสำหรับ เอ็ม สอง แบตเตอรี่ของยูเครนเลยครับ ส่วนการรบกันในบริเวณพื้นที่ของมาลินกาและเคอร์ซอนก็ยังคงมีการประทะกันอย่างต่อเนื่องตอนนี้กองทัพรัสเซียนั้นก็ได้เริ่มออกมาบ่นว่าทหารในแนวหน้าของพวกเขานั้นเริ่มที่จะขาดแคลนการสนับสนุนการรบทางอากาศจากกองทัพอากาศรัสเซียทั้งนี้แอดมินก็คาดว่าน่าจะเป็นผลมาจากการที่เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธวิธีแบบซูสามสิบสี่ของกองทัพรัสเซียได้เกิดตกไปจำนวนสี่ลำนั่นแหละครับถึงแม้ว่าก่อนนี้กองทัพรัสเซียนั้นก็ได้พยายามที่จะตรวจสอบความพร้อมของระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนอย่างต่อเนื่องโดยการปล่อยขีปนาวุธเข้ามาเป็นจำนวนมากติดต่อกันหลายวันเพื่อทดสอบว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของทางยูเครนนั้นน่าจะมีจุดอ่อนตรงไหนบ้างแต่ก็ไม่วายถูกสอยเครื่องบินรบไปครับส่วนกองทัพยูเครนเองก็มีการใช้งานโดรนเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าพวกเขานั้นเริ่มขาดแคลนกระสุนปืนใหญ่ แต่ว่าการมาแทนที่ของโดรนก็ถือว่าทำงานได้ดีเช่นกันนะครับ เพราะว่ามีราคาถูก แต่ว่าพวกมันมีความแม่นยำและมีอำนาจการทำลายล้างที่ไม่น้อยเช่นกันครับ สิ่งนี้สามารถสร้างความเสียหายให้กับกองทัพรัสเซียได้มากเช่นกัน อย่างไรก็ตามในปีหน้านั้น มีข่าวว่ากองทัพรัสเซียจะเข้ามาแข่งขันในด้านนี้อย่างเต็มตัว โดยได้รับความร่วมมือจากอิหร่านและเกาหลีเหนือ ซึ่งกองทัพรัสเซียนั้นก็กำลังพยายามที่จะพัฒนาโดรนและระเบิดร่อน เพราะว่าสิ่งนี้มันมีราคาถูก แต่ว่าก็มีความแม่นยำพอสมควรครับ ดังนั้นในปีหน้าก็ถือว่าเป็นงานหนักของยูเครนต่อไป ซึ่งกองทัพยูเครนนั้นจำเป็นจะต้องหาวิธีการรบแบบใหม่ๆ เพื่อที่จะสามารถต่อกรอนกับกองทัพรัสเซียได้ครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ สิบสอง มกราคม ทหารราบก็เสียชีวิตไป แปดร้อยสี่สิบ นาย รถถัง สิบ คัน ยานเกราะ สิบหก คัน รถขนส่งทางการทหาร สิบหก คัน ปืนใหญ่สนาม สิบเอ็ด กระบอก โดรน หนึ่ง ลำ และระบบป้องกันภัยทางอากาศอีกหนึ่งระบบครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าวอื่นที่น่าสนใจกันต่อเลยนะครับ โดยยุโรปนั้นออกมาประกาศว่าพวกเขาจะผลิตกระสุนปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรให้กับยูเครนต่อไป ซึ่งปีที่แล้วนั้นพวกเขาสามารถผลิตให้กับยูเครนได้ราวๆ สามแสน นัดนะครับ ส่วนในปีนี้พวกเขาก็จะผลิตให้ได้ตามกำหนดก็คือ เจ็ดแสน นัด รวมกันทั้งสิ้นก็จะเป็น หนึ่งล้านนัดนั่นเองครับ ส่วนพันธมิตรนาโต้นั้นก็ยังกล่าวว่าพวกเขาจะช่วยเหลือทางด้านการทหาร เศรษฐกิจ และมนุษยธรรมที่สำคัญแก่ยูเครนต่อไป โดยระบุว่าจะมอบความช่วยเหลือเหล่านี้คิดเป็นเงินหลายพันล้านยูโรให้กับยูเครนภายในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับส่วนเยนสโตเทนเบิร์ก เลขาธิการนาโต้ได้กล่าวประณามการโจมตีทางอากาศของรัสเซียอย่างรุนแรง และพวกเขานั้นจะเสริมการป้องกันทางอากาศให้กับยูเครนอีกด้วยครับ ต่อมาประเทศลิทัวเนียนั้นก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันครับ พวกเขาได้ประกาศแพ็กเกจความช่วยเหลือระยะยาวแก่ยูเครน คิดเป็นเงินมูลค่า สองร้อย ล้านยูโร หรือว่าเกือบๆ สองร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นเองโดยพวกเขานั้นจะส่งทั้งกระสุน เครื่องกำเนิดไฟฟ้า และยานหุ้มเกราะแบบ เอ็ม ห้าเจ็ดเจ็ด ให้กับยูเครน ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ ถือว่าเป็นความช่วยเหลือต่อยูเครนอย่างต่อเนื่อง สิ่งนี้จะทำให้ยูเครนแข็งแกร่ง และสามารถต้านทานการรุกรานจากกองทัพรัสเซียได้อย่างแน่นอนครับและนี่ก็คือทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ